สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับพอดีมีรายการดีๆนะครับ พอดีลูกค้าถามเข้ามาผมก็นึกว่าปิดจองแล้วยังไม่ปิดจองนะครับ รายการนี้เป็นพญาครุฑรุ่นแรกบารมีพันล้านนะครับเก้ารอบนะครับ ของหลวงปู่คีบนะครับ วัดป่าสุทธาวาสนะครับผมหลวงปู่คีบท่านกันเป็นศิษย์หลวงปู่ศรีทัศน์นะครับผม นะครับรายการนี้นะครับเกจิดังร่วมเสกเพียบนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ศิลาหลวงปู่หนูอิน นะครับอาจารย์สุริยัน นะครับ มากันเพียบเลยนะครับผม รายการก็น่าสนใจนะครับเทหล่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ รายการตามรายการที่ยังมีอยู่เลยนะครับ นะครับตั้งแต่รายการแรกนะครับ ทองคำ ทองคำไม่เกินเก้าองค์น่าจะไม่ทันแล้วนะก็จะมีพวกเงินลงยาราชาวดี กายแดงเงินลงยาลาวทีกายเงินนวะโลหะฝังพลอย บูโรเดียมลายทองทองขาว ลงยาราชาวดีปีกเงินกายแดงทองขาวลงยาลงยาราชาวดีนะปีกเงินกายม่วง ฉนวนเก่านะครับของหลวงปู่สอนนะครับลุ้นฝั่งเพชรแท้ห้าตน นะครับช่อแบบห้าเก้าองค์นะครับช่อเก่าของหลวงปู่สอ นะครับแล้วก็จะมีชุดประธานเรืองแสงชุดนี้สวยมากนะครับรับพุทธสี่องค์เดี๋ยวจะมีรูปให้ชมนะ คุดลงยา ราชาวดีนะครับเรืองแสงกายแดงนะครับคุดลงยาราชาวดีเรืองแสงกายส้ม ชุดลงยาราชาวดีเรืองแสงกายม่วง ชุดลงยาพาสเทลประกายทองนะครับชุดนี้แพงหน่อยแต่ว่า นะครับสวยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะมีชุดสี่ของขวัญสี่ตนนะครับ นะครับเป็นสามกษัตริย์จิวเวลรี่นะครับสองกษัตริย์จิวเวลรี่ซาตีน นะครับทองฉนวนชุบทองคำแท้ทองฉนวนชุดเงินนะครับ นอกนั้นใครจะสนใจพวกรายการลุ้นก็มีนะครับลุ้นละสี่ร้อยบาทนะครับ ถ้ายกลังหนึ่งลังหนึ่งห้าสิบองค์นะฮะก็จะมีเงินหนึ่งองค์ นะครับลุ้นลงยาราชวดีนะเงินนะฮะแล้วก็จะมีการันตีทองขาวทองเทวฤทธิ์มหาฉนวนฉนวนทองนพคุณ ลงยา นะครับจัดเต็ม นะครับสี่สิบเก้าองค์เลยนะครับผม แล้วก็จะมีแถมยกลังด้วยถ้าเอาใครสนใจเป็นยกยกลังนะฮะ ทองขาวฝังพลอย นะครับหนึ่งแล้วก็หมหาฉนวนกระไหลนาคจิวเวลรี่ฝังพลอยหนึ่ง นะครับนอกจากนั้นก็จะมีชุดกรรมการใหญ่และพญาครุฑห้าองค์นะครับเป็นลงยาราชบดี สองพันห้าร้อย มีฉนวนเก่าหลวงปู่สอนะครับลงยาราชบดี นะครับปีกพาสเทลนะครับ องค์ละห้าร้อยนี่ครับนี่ก็เป็นหลวงปู่สอนะครับท่านเขียนยันเหมือนกับ หลวงปู่หมุนเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นรูปให้ชมนะฮะนี่ชุดของขวัญ สวยนะครับผมชุดของขวัญสี่องค์องค์นี้ก็สวยนะบูโรเดียม นะครับองค์ละแปดร้อยนะครับนี่เป็น นะครับรูปลักษณ์พญาครุฑที่สำเร็จรูปและสร้างเสร็จเรียบร้อยนะเท ฉีดลงยากันมาแล้วนะครับคราวนี้ก็รอพิธีเสร็จสุดท้ายเท่านั้นเอง นะครับก็จะมีรายการต่างๆนะครับ นะครับนี่ก็จะเป็นชุดประธานนะครับกรรมการ นะครับลงยาราชดีนะครับ รายการนี้ถ้าท่านลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับรีบติดต่อด่วนนะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ